สวัสดีครับพวกเราวงเตรียมอุดมศึกษา
สวัสดีค่ะ พวกเราวงหน้าโรงเรียน
พวกเรานะครับเอ่อเป็นเด็กโควต้าความสามารถพิเศษด้านดนตรีครับ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดนตรีไทยครับ เข้ามาเล่นด้วยกัน แล้วก็เลยเป็น contemporary แบบที่เห็นอยู่ครับผมแล้วก็ฟอร์มวงแข่งกันครับ ทางโรงเรียนก็บังคับครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สนับสนุน
โรงเรียนสนับสนุนครับ โรงเรียนสนับสนุนให้พวกเราทำวงแล้วก็ไปลุยแข่งกันครับ
รวมกันอยู่แล้วครับ คือถ้าอย่างเป็นเซตนักดนตรีอย่างพวกผู้ชายทั้งหมดนะครับ เล่นกันมามาห้าปีแล้วครับ แต่ว่านักร้องเพิ่งเข้าเข้าร่วมวงมาเมื่อต้นปีนี้ครับ แต่ว่านักร้องคนเก่าไปเรียนต่อครับเลยทำวงต่อไม่ได้ครับ
จากหนูก่อนหนูเริ่มเข้ามาโดยการที่แบงค์ชวนค่ะ พอดีว่าสนิทกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็จะมีงานประกวดประจำปีของทางจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ แบงค์ก็เลยชวนเข้ามาค่ะ
หนูนะคะก็คือมีพี่บุญมือ Guitar ค่ะ แบบว่าเข้ามาชวนแบบว่าไปลองแข่งดูไหมไปลองแบบว่าแข่งให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบมาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
คือมันเป็นแบบเหมือนหามาชนกันนะครับ ชนกันปุ๊บก็แบบคิดไม่คิดไม่ออกว่าจะเอาใครดีก็เลยเอามารวมกันเลย เป็นนักร้องคู่
เล็งรายการนี้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลง เพิ่งจะมาลงปีนี้ก็เลยแอบคาดหวังกันหน่อยนึง
ไม่หน่อย
เอาไม่หน่อยก็ได้เพื่อน ไม่หน่อยจริง ติดแข่งรายการอื่นค่ะเลยไม่ได้ลง
ความคาดหวังสำหรับพวกหนูสองคนคือ เอาจริง ๆ คือหนูอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยค่ะ แค่ได้มารายการแล้วก็ได้แข่งกับเพื่อนๆ ได้ทำเพลงร่วมกันหรืออะไรเงี้ยก็คือมีความสุขแล้วอันนั้นคือคุ้มมากๆสำหรับหนูแล้วค่ะ แต่ว่าพอได้รางวัลมาก็คือแบบ โอ้ ชีวิต
เอาจริงคือแทบไม่ได้หวังเลยครับ เพียงคิดแค่ว่าแบบมันเป็นรายการที่ผมสามารถกลับมาแข่งด้วยได้ เพราะว่ามันเป็นแบบมีรุ่นโอเพนอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบอยากเล่นด้วยกันเฉยๆประมาณนั้นนะครับ
อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมค่ะ
ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไป
แล้วก็รักโกรธ
ความรักไปโกรธอะไรฉันมาทำไมไม่เคยมาหา
ก็ช่วยๆกันกับอาจารย์ครับ
มีแบบขอความเห็นว่าเด็กอยากเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอรู้ว่าเด็กอยากเล่นเพลงอะไรแล้วก็ไปเอาเพลงอื่น อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี ก็ผสมผสมกันครับดูดูรูปแบบของเพลงว่าอะไรที่พอจะเอามามาประยุกต์มาทำใหม่ได้ เหมือนมีจิตวิญญาณความเป็นกอสเปลแล้วก็ความเป็นดนตรีไทยผสมกันครับก็คือ มันก็จะมีสำเนียงที่แบบวงอื่นแบบว่าอาจอาจจะเล่นไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยเพราะเรามีกลิ่นดนตรีไทยอะไรอย่างงี้ด้วย
เธอรัก
เธอเธอรักเออเธอรักเขาตอนที่เรารักกันใช่ไหมวะ
เธอรักเขาตอนเรารักกัน
เออ
ของพี่บีนภัสสรครับ
หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริง
แล้วก็ทราบและเปลี่ยนของพี่โบกี้ครับ
ประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบ ว่าตัวฉันไม่มีใครอยู่คนเดียวก็เหงาใจ
arrange นิดนึงครับ
Arrange ค่ะ
นิดนิดนึงครับเพราะว่าเวลาน้อยก็เลยทำได้ไม่เยอะมากครับ
รอบชิงมีชื่อเพลงว่าอะไรผมลืมไปลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้
กับรักโกรธ
ความรักหยุดโกรธฉันสักทีได้โปรดมาตรงนี้
เวอร์ชันใหม่แล้วก็เวอร์ชันใหม่
ใช่
บานปลายของพี่โบกี้ครับ
โปรดอย่ามองตา ของเธอ นั้นอย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอ นั้นไม่ได้รักให้ทำ
แล้วก็เพลง
รอ
รอ ดับเบิลยู แปด ของพี่จีน
นานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป
ใหม่เกือบหมดเลยครับ แต่ว่ามีแค่ว่าบานปลายที่ทิ้งโครงเดิมไว้แล้วก็ปรับนิดนึงครับแต่ว่าเพลง รอ ดับเบิลยู แปด คือเปลี่ยนทั้ง progression chord ทั้งอะไรพวกนี้ครับ
โอเค
แต่ว่ายังยังคงคอนเซปต์เพลงที่แบบว่าเพลงที่มันโหยหามันยังที่แบบมันมีความมีการรออย่างเงี้ยครับ
ก็ดีใจมากครับทุกคนก็ดีใจหมดครับยิ่งนักร้องชายครับบาล็อกผลักผมปิวเลย หัวทิ่ม บางคนก็มีน้ำตาคลอนะภูมิภูมิใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจ ตอนที่รู้ก็ดีใจมากใช่แล้วก็ภูมิใจว่าแบบเพื่อนๆทุกคนก็แบบโอ้โหน้ำตาคลอกันเออทุ่มเทกันเหนื่อยกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โล
คำเดียวหมดเลยอะ
ก็คิดไว้แค่รางวัลเดียวค่ะจริงๆคือคิดไว้แบบเอออย่างน้อยเออที่สองที่สามก็ก็หรูแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเขาเขาประกาศมี outstanding artist ด้วยใช่ไหมคะหนูกับน้องจันเจ้าได้ก็แบบ เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะ
ก็เอิดนะพอตัว
มันก็พอตัวนะอย่างเงี้ย
ก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ไม่เป็น demo แล้วครับ อัด final แล้วครับ ใช่ วันนี้ก็อัด เอ็ม วี แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแบบพวก
อาจจะต้องตกแต่ง
mix master อะไรพวกนั้นแล้วครับ แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ตามตามที่คาดหวัง
ก็จริงๆก็เป็นแนว ballad ทั่วไปครับ ใช่ใช่ใช่เน้นฟังง่าย
แต่แต่ว่ามีดนตรีไทย
ใช่ แล้วก็มีดนตรีไทยผสมด้วย
ใช่ครับ พี่ติ๊กเพลกาวครับ
กับพี่
กวงห้องอัด Shining Star Studio ครับ ขอบคุณสำหรับ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ ที่พักพิงครับ ก็เป็นกันเองนะครับ พี่เขาคุยง่ายอยากได้อะไร request ก็ได้หมดเลย แล้วก็ด้วยความที่ผมอัดร้องใช่ไหม มันจะต้องเติมแบบ detail เยอะ อยากขอตรงนู้นตรงนี้เพิ่มอะไรเงี้ย ad-lib อะไรเขาก็โอเคครับก็ช่วยแนะนำแล้วก็คุยกันเป็นกันเองครับ จริงๆได้นั่งกินข้าวแล้วก็ได้นั่งทานข้าวแล้วก็คุยกัน ว่าจะทำเพลงไปแนวไหนอะไรประมาณไหนอะไรประมาณเนี้ยพี่เขาโปรอยู่แล้วครับ
Miss You อีอีค่ะ Miss You อีอี ค่ะ
โคตรแบบ
ปั่น
<laughs> เริ่มต้นจากที่ว่าพี่เป้แล้วก็พี่พลครับที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้คือเขาอยากให้เราเติมความเป็น city pop เข้าไปในเพลงครับคือแกมองว่าทางเมโลดี้และทางคอร์ดอะไรมันมันเอื้อไปทาง city pop มากผมก็เลยลองปรับเปลี่ยนกันเป็น city pop ดูซึ่งมันออกมาแบบมามาดีแล้วมัน
Okay.
work work มากเลยครับก็เลยแบบส่ง demo แค่สองสามตัวเองครับแล้วก็มาอัดเลยคือด้วยความที่ว่าเพลงมันสมบูรณ์อยู่แล้วอะครับก็เลยได้มาอัดแล้วพอช่วงอัดก็คือแบบสนุกมากครับ มีทั้งผู้ช่วยพี่เป้ทั้งพี่ป่าไม้พี่ออยที่มาคุม recording ให้ก็คือแบบโอ้โห สุดๆเลยครับ
อัดที่
อัด
Fill In Studio ค่ะก็ได้ความรู้เยอะมากจากการอัด
Okay.
เพราะว่าพี่ออยเป็นคนโค้ช voice ให้ ก็คือแบบว่าได้หลาย ๆ อย่างมาเยอะมากเนี้ยค่ะ ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ความประทับใจที่มีต่อเวทีนี้นะครับ ก็ ดีใจครับ ถือว่าเป็นเวทีที่สนุกดีครับ ก็ได้มีการนำดนตรีไทยมาร่วมด้วยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ
คือรายการอะเขาจะมีแบบว่าเป็นแคมป์ให้คนที่ผ่านเข้ารอบอ่าเข้ารอบชิงอะค่ะมาเข้าด้วยกันอะไรประมาณนี้แบบว่ามันดีมากๆที่เราได้แบบเออเหมือนเราได้เรียนกับคนที่มีประสบการณ์ในเครื่องของเราจริงๆแบบทำงานในวงการดนตรีเล่นเครื่องที่เราแบบเล่นเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ได้มิตรภาพด้วย
ว่าได้โอกาสนะครับเนี่ยได้โอกาสได้แบบว่ามีมีเหมือนมีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ได้แบบ connection จากหลาย ๆ วงอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ว่าแบบว่าบางวงที่จบจากแข่งขันนี้ไปแล้วเขาอาจจะดังก็ได้อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบครั้งหนึ่งเราเคยได้แข่งกันได้รู้จักกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอกาสจากผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่เอ่อยื่นมือเข้ามาแบบช่วยแบบให้เราแบบเป็นศิลปินอะไรเงี้ยจริง ๆ ครับแล้วก็ได้ทำงานกับแบบคนที่แบบ professional จริงๆ
สำหรับผมเป็นมันเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้ทุกคน
ก็
มาปีแรกก็มีเขินๆมากครับ ก็ไม่เคยแข่งรายการที่มันใหญ่ขนาดนี้ครับ พอได้มาเป็นรอบชิงก็ดีใจเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนั้นเป็นแบบอาการที่แบบว่าเขินๆไม่อยากแบบไม่ค่อยเปิดเปิดใจแบบรู้จักใครกับใคร แต่ว่าก็รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เป็นพี่เสื้อขาวที่ดีใจด้วยปัจจุบันนะครับ
ก็รู้จักกันเพราะ Power Band
รู้สึกว่าเป็นเวทีที่ครบทั้งเปิดโอกาสให้แบบทั้งคลาส A คลาส B ได้มาแบบแข่งใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างที่ประทับใจใน Power Band เลยก็คือแบบว่าเขาจะมีแคมป์อะค่ะ แคมป์ให้สำหรับแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไงให้ความรู้เวิร์กช็อปก่อนที่จะเข้ารอบ final นะคะ ก็รู้สึกว่า เออมันทำให้แบบเด็กแบบมีความรู้มากขึ้น แล้วก็แบบสามารถนำตรงเนี้ยไปปรับใช้ในรอบ final ได้ ซึ่งก็รู้สึกว่าแบบว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆสำหรับ Power Band ค่ะ
ก็ขอเชิญพี่น้องๆมาร่วมแข่งขัน รายการ The Power Band ในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มากันเยอะๆนะครับ แล้วก็คัส B ก็มาเจอกันได้นะครับ ถ้าอยากเจอก็มาเจอกันได้นะครับ
อยากเชิญชวนนะคะสำหรับ The Power Band ซีซั่นหน้านะคะ ทุกคนหรือใครก็ตามที่แบบว่ามีความฝันหรือว่าชอบที่จะเล่นดนตรีนะคะ หรือว่าอยากลองทำมันดูสักครั้งนะคะ ก็อยากลองให้ทุกคนมามาลองประกวดดูนะคะ คือมัน
มันได้ประโยชน์เยอะมาก
ใช่แล้วก็มันทำให้เราแบบรู้ศักยภาพตัวเองจริง ๆ ว่าแบบเราไปได้ถึงขนาดไหนอะค่ะ
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.